ก็คุยเรื่องอะไรกัน
คุยหลายเรื่องก็ถอดขนตาให้คนดูแล้วก็เปียผมให้คนดู ว่างอ่ะ โตโน่
รอดูว่าพรุ่งนี้ซ้อมอะไรบ้างอะไรเงี้ย
แล้วกินข้าวยัง
แล้วกิน อะไรอ่ะ เรียกไม่ถูกอ่ะ เป็นไก่มั้งไก่กับข้าวแล้วก็ ใส่น้ำปลา แล้วก็ไข่ต้ม
แล้ววันนี้ซ้อมเหนื่อยไหม
วันนี้ไม่ได้ซ้อมเลยวันนี้ดูเพื่อนแข่งอย่างเดียว ไม่ได้ลงด้วย แต่ก็ได้
มีพี่ปิงปองด้วยพี่รอนด้วยเข้ามา
เอาเหรอ
พี่ปิงปองบอกว่าให้ตะคอกกันหน่อย
ก็
อืม
คิดถึง ปิงปองนะครับคิดถึงรอนด้วย
เป็นยังไงมั่งอ่ะ
ไม่มีอะไรต้องเข้ามาคิดถึงนะมาบอกเฉยๆ
เล่า
เดี๋ยว
เล่าให้ทุกคนฟังเร็วว่าว่าแบบ ว่าประมันประมาณไหนมันเป็นยังไงบ้างทุกคนถามถึง
อืมก็ อืมมัน ทุกคนก็ทำเต็มที่อ่ะเรารู้ว่าเราแบบ เราเป็นรองต้องยอมรับตามตรงอ่ะทุกๆทีมที่อยู่ในกลุ่มเราเขา
อืม
เขาพร้อมกว่าเราเยอะ อืมแต่ว่าการที่เราได้มีโอกาสมาสู้ในเวทีเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับ ทั้งทีมงานแล้วก็นักเตะทุกๆคน รวมไปถึงพี่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า มัน ศึกหนักต้องเจอกับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเจอกับเกาหลีใต้อย่างเงี้ยและทีมที่
อืม
มาจากมาเลก็ เจ้าของก็เป็นเจ้าชายก็รวยมากอะไรเงี้ย ทุกทีมค่อนข้างจะพร้อมมาก
แต่วันนี้ชาดูอยู่ณิชาว่าเห็นเราก็แบบเราก็แบบสู้ไปบุกเขาหลายรอบอยู่นะ
เราก็สู้เราสู้เต็มที่แหละ
เออ สู้มากอืมแล้วก็กลัวกลัวคุณมาฟูกูเจ็บด้วย
ก็เดี๋ยวรอ
เขาหายเจ็บหรือยัง
ทุกคนก็ หายนะไม่แบบนี้ไม่มีใครเจ็บหนัก
มีคนบอกพี่รอนบอกพี่โน่สู้สู้
ขอบคุณมากครับรอนตอนนี้ตัวตึงมากเลยตัวแข็งไปหมดแล้วอยากให้รอนมาสอนโยคะหน่อย
<laughs> เออ
หลังตึงมาก
พี่ปิงปองบอกว่าเตะบอลมันยากเตะปิงปองไหมคะพี่โน่
ไม่นะเพราะว่าปิงปองนี่เราต้องทะนุถนอมมากกว่า
อืม
ใช่คนน่ารักแบบปิงปองนี่เราต้องทะนุถนอมไว้ โอเคต้องโตโน่ไม่กวนแล้วไม่มีอะไรแค่อยากมาคุยด้วยอยู่ที่นี่มา
อืม อืม
สามสี่วันแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลยมีแต่ซ้อมกับแข่งอย่างเดียว
เหงาไหม
กว่าจะได้ออก ไม่เหงาก็มีมีเพื่อนแต่เขาบังคับให้อยู่แต่ในห้อง ห้องพัก
อืม
ออกไปได้เฉพาะเวลาที่ซ้อมกับเวลาที่ประชุม ทีม
ก็ต้องแบบมาตรการขั้นสุดแหละเนาะ
อืมยังไงก็รอเชียร์ทีมไทยทุกทีมด้วยนะ อืม
อืม
คิดถึงทุกคนนะครับ
สู้ๆนะ
ครับคิดถึงนะต้องโอเคบ๊ายบาย
อืม